นี่มาจากห้องดับจิต
มาจากมาจากห้องเลยนะ
ห้องดับจิต
สงสัยเขาคงคงเข็นเตียงพ่อมึงเลยใช่ไหม ไอ้เวร
เออแล้ว แล้วเออเป็นเขาเขาจบจบจบอะไรมาถึงว่าเป็นผ่าตัดได้
เอ่อจบพยาบาลค่ะแล้วก็ไปต่อพยาบาลวิสัญญีค่ะ
โอ้วิสัญญี
เอาพยาบาลวิสัญญีครับทำไม
โอ้โห แค่ต่อต่อพยาบาลวิสัญญีนี่ลูกศิษย์ยายสาย
พี่หลุยเขาไม่ใช่กระสือ
ฮะ อ้าวเหรอ
เออ
แสดงว่านี่วิสัญญีนั่นต้องวิสัยศาสตร์ใช่ไหม
เออใช่
โอเคโอเค
อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสองค่ะ
อายุสามสิบสอง
โอ้โหแค่อายุสามเออน้องสิริอายุเท่าไหร่แล้ว
สิริอายุเลยเหรอ
เออเอาเหรอเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดจ้า
ฮะร้อยสิบเอ็ด
เดี๋ยว
ฮะ
คนไม่ใช่ยอดมะขาม
อ๋อหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อ๋อ
ชื่อน้องอะไรคะ
เบนค่ะ
ฮะ
น้องเบนค่ะ
น้องเบน น้องเบนใช่ไหมน้องเบนมีแฟนหรือยังครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเขินครับอย่าเชิญเดินหน้า มีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
มีแฟนแล้ว
อ๋อแล้วแล้วน้องล่ะครับผัวคนสุดท้ายตายเมื่อไหร่ฮะ
แฟน
ไอ้หลุย
แฟนคนสุดท้ายสบายตอนไหน แล้ววันนี้แฟนมาด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
แฟนไม่ได้มา อ๋อโอเคทำ
อ๋อ น้องน้อง เจ้าที่ที่บ้านมาด้วยไหม อ๋อไม่ได้มาเขามาคนเดียวมาคนเดียว
แล้วมีพี่น้องกี่คนมีพี่น้องกี่คน
คนเดียวค่ะ
มีพี่น้องอ๋อมีคนเดียว
อ๋อทางนี้คงไม่ต้องถามแล้วแหละ
ลูกโทน ทำไมอ่ะ
พี่น้องคงจะนอนคุยกันลากมะม่วงมาแล้วล่ะ
เขาอาจจะเหลืออยู่ก็ได้
อ๋อมี
ก็สาธิตด้วย
อ๋อมีพี่น้องห้าคนแล้วเรากินไปกี่คนละ
ฮะ นี่ คนบ้า คนบ้าอะไรมากินครอบครัวตัวเอง
อ๋อเหรอ
เออ ชื่อน้องอะไรลูก
ชื่อสายป่านค่ะ
โอ้สายป่านชื่อเพราะด้วยอ่ะ
สายป่าน สายป่าน
ชื่ออะไรจ๊ะเธอ
วิไลแสงนาหายจ้า
อ๋ออันนี้ชื่อจริง
ชื่อนี่เขาชื่อชื่อเล่นชื่อสายป่าน
เออ
แล้วของพี่อ่ะ
สายสิญจน์ น่ารัก
ปกติชอบทานอะไรคะลูก
ส้มตำค่ะ
ชอบกินส้มตำ
กับ
โอ
ชอบกินส้ม้ตำอ่ะ
พื้นเมืองพื้นบ้าน
โห ชอบกินชอบกินอะไรนะอ๋อชอบกินเลือดสดๆ
อ๋อซกเล็ก
เอออะไรเรียกเรียกอะไรนะ ไก่ดิบ
คนไม่ใช่กระสือ
นี่ไอ้เหี้ยมึงเห็นอย่างเงี้ย
ทำไม
ถึงเขาจะอายุมากดูยังวัยรุ่นยังใส่บิ๊กอายอยู่เลย
อะไรนะ
ใส่บิ๊กอาย
พี่ดูให้ดีบิ๊กอายเดี๋ยวตาไปต้อกระจก วันนี้นะครับเราจะแจก ตุ๊กตาลาบูบูครับผม
โอ้อะไรล่ะบูบูไอ้เหี้ย อ่ะเล่น
เฮ้ยฝ่ายเสือ โอ้โหเฮ้ยไอ้หลุย
พอพอพอเธออายลูกอายหลานมั้ง
ไอ้เหี้ย เขาโชว์อะไรนะแม่
ได้ยินดนตรีบ่ได้จ้า
โอ้ ดิดิ
อ๋อ
ดิปดิจะปัดปะกตา โอ้โหสุดยอด
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นมาเต้นเมลอนได้ไหมจ๊ะ เต้นได้เมลอน เอออันนี้ผมเชิญขึ้นมาเต้นเมลอนเดี๋ยวเยแลมรอสักครู่นะจ๊ะ
อ่ะ เต้นได้
เยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
ตอน
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยวิ่งพอดี
โอ้โห
เขาวงดอกน้องดาว
โอ้โห
ไม่ธรรมดา เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ลอกพี่หลุย
จ๋า
อะไร
เดี๋ยวให้เต้นสเต็ปทีละคนเลยเมลอน
อ่ะ
ทีละคนว่าใครเต้นเซ็กซี่กว่ากัน
อ่ะได้เลย
เอาจากตรงนู้นก่อนเลยนะ
หนูเอางี้ดีกว่าหนูน่าจะวัยรุ่นสุดอายุน้อยสุดลูกเดี๋ยวหนูเต้นคนแรกพอหนูเต้นหมดสเต็ปปุ๊บเมลอนเสร็จปุ๊บ โยนให้กับคุณพี่ คุณน้องครับน้องเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับคุณหมอผ่าตัดคุณหมอผ่าตัดเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับเลี้ยงผาเอาไม่เกี่ยวเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นพวกเรา
พอคุณหมอเต้นเสร็จปุ๊บโยนให้กับคุณป้าวิอะไรนะ
ค่ะ
คุณป้าวิไล
วิไลลำพา
วิไลลำพาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ วิไลลำพาใช่ป่ะฮะเนี่ยใช่ด้วยที่เล่นเรื่องอะไร ช่องสามนะละครช่องสามนะอดุจอัปสรใช่ไหมเขาก็ใช่ด้วย
พร้อมไหมฮะ
อ่ะสายป่านก่อนแล้วสายป่าน
คือแบบเอาแบบเซ็กซี่นะเมลอนแบบเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยนะพร้อมนะ พี่